สรุปผลการดำเนินโครงการ เพิ่มทักษะแรงงานนอกระบบ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ นายอนุชิตดอนกัญญา ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 18 อุดรธานี มอบหมายให้ กลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงาน ดำเนินโครงการเพิ่มทักษะแรงงานนอกระบบ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ กิจกรรมฝึกอบรมแรงงานกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ โดยดำเนินการฝึกอบรมยกระดับฝีมือ หลักสูตร การถักสานผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติกจำนวน 30 ชั่วโมง ให้แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายผู้พิการและผู้ดูแลคนพิการจำนวน 1 รุ่น 20 คน ใช้งบประมาณ 38,000 บาท ระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ณ ที่ทำการสมาคมคนพิการอำเภอหนองวัวซอ หมู่บ้านน้ำพ่น ตำบลน้ำพ่น อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ผลการดำเนินงาน ประชาชนกลุ่มเป้าหมายสมัครเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 20 คน และผ่านการฝึกอบรมเป็นผู้มีทักษะฝีมือจำนวน 20 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีทักษะฝีมือ สามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพได้ต่อไป